สรรหามาเล่าวันนี้ครับมาพูดคุยถึงประเด็นเศรษฐกิจสุขภาพนะฮะที่ส่งเสริมในจังหวัดพิจิตรกันนะครับกับงานมหกรรมการแพทย์แผนไทยนะครับว่าจะจัดงานที่ไหนอย่างไร แล้วก็มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับแขกรับเชิญของเราครับวันนี้ครับนายแพทย์วิศิษฏ์ อภิสิทธิ์วิทยานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรตอนนี้อยู่ร่วมรายการกับเราแล้ว สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพูดถึงงานนี้ก่อนเลยมหกรรมการแพทย์แผนไทยนี้มีจุดประสงค์อย่างไรนะครับเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
จริงๆมหกรรมแพทย์แผนไทยเราต้องการ รวบรวมนะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิถีของไทยนะครับมายกระดับที่เกี่ยวพันกับสุขภาพซึ่งแพทย์แผนไทยก็ทราบอยู่แล้วว่าเรามีภูมิปัญญามายาวนาน
ค่ะ
จากสุขภาพของคนซึ่งเป็นฐานที่สำคัญของชีวิตก็จะไปสู่เศรษฐกิจ นะครับเราจะยกระดับ
อืม
วิถีชีวิตสมุนไพรการนวดเกี่ยวกับภูมิปัญญาของแพทย์แผนไทยนะครับสู่สุขภาพและก็ไปสู่เศรษฐกิจครับ
ครับ ครับ งานนี้จัดขึ้นมาแล้วกี่ครั้งครับ
อืม
จริงๆจัดมาแล้วประมาณ4ครั้งนะครับเราทำในเขตสุขภาพที่3ก็คือกำแพงเพชร กำแพงพิชัยอุทัยสวรรค์ครับ
อืม
กำแพงเพชร อุทัยธานี
ครับ
นะครับ พิจิตรนะครับนครสวรรค์นะครับ
อืม อืม
นะฮะแล้วก็ ชัยนาทครับนะครับก็ทำแล้ว4ครั้งครับจังหวัดพิจิตรเราทำต่อเนื่องจากจังหวัดอื่นครับ
อืม ค่ะ อืมทีนี้พอในการจัดงานนะคะหมอคะแล้วมีจังหวัดอื่นๆเข้ามาร่วมไหมคะใน
เป็น
มีทั้ง5 จังหวัดนี้เข้ามาร่วมครับทั้งจะมีกิจกรรมหลักๆอยู่4กิจกรรม
การจัดงานปีนี้ อืม ค่ะ
4โซนนะครับก็ทุกจังหวัดก็จะมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็จะนำ
ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์จากจังหวัดต่างๆนะครับมาร่วมแชร์มาชิมมาช็อปกันครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้อยากรู้แล้วค่ะว่างานนี้อะค่ะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่แล้วก็สถานที่ไหนคะคุณหมอคะ
จริงๆเราจัดที่จังหวัดพิจิตรคือวันที่6ถึงวันที่8นะครับวันที่8เลือกตั้งนะครับเลือกตั้งเสร็จก็มาเที่ยวกันต่อได้ครับวันที่ 6นะครับวันศุกร์ครับวันที่7วันเสาร์วันที่8วันอาทิตย์ครับจัดที่บึงสีไฟนะครับที่เรากำลังในหลวงรัชกาลที่10มา
อืม อืม อืม
ร่วมเปิดนะครับมาเป็นทรงเป็นประธานเปิดเมื่อ3ปีที่แล้วเป็นความภาคภูมิใจโซน
ค่ะ
Life Park ครับโซน Life Park คือทุกคนมาใช้ชีวิตที่ตรงนี้
ครับ
อื
นะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ทุกคนมาใช้ชีวิตร่วมกันครับก็ที่บึงสีไฟโซน
ม
Life Park ครับตั้งแต่เวลาประมาณ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยนะครับถึง 3 ทุ่มขอโทษนะครับเรา
ครับ
delay ให้ late ไปถึง 3 ทุ่มเลยเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะมาใช้ชีวิตประมาณสักเย็นๆ
อ่า
นะครับประมาณสัก
อืม
4-5 โมงเย็นก็มาจะถึงทุ่ม 2 ทุ่มได้เลยครับ
ครับ
ครับ
อืม
อ่ะเราพูดถึงงานครั้งนี้เนี่ยสามารถเทียบกับปีก่อนๆเนี่ยมีอะไรพิเศษกว่าปีก่อนๆไหมปีนี้
พิเศษมากครับเพราะเรากำลังจะยกระดับขึ้นสู่สุขภาพแต่เราใช้วิถีชีวิตและภูมิปัญญาไทยครับพิเศษคือเราจะมีการประกวดด้วยครับ
ครับ
มีการประกวดเรื่องของ นวดนะครับนวดนี้เราใช้ชื่อมีธีมด้วยนะครับ เป็นการสุดยอดชาละวันนวดไทย
อ่า
อื
กำแพงพิชัยอุทัยสวรรค์ครับ
ม อื
อ่า
ครับนวดนี่คือเราได้แนวคิดมาจากที่
ม
จัดงานเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
งานเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่นของไทยเนี่ยนะฮะ pavilion ของไทยเนี่ย ชาวต่างชาตินิยมมานวดมาก
อืม
แล้วก็จริงๆเรามีภูมิปัญญาที่ดีเราเลยจะยกระดับในการนวดแล้วก็มีการนวดแบบพิเศษด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งอันที่สองเรื่องของอาหารครับอาหารที่เป็นวิถีชีวิตเนี่ยเราจะมีการประกวดเสน่ห์อาหารไทยสมุนไพรถิ่น
ค่ะ
กินเป็นลดป่วย
อื ม
Thai Food Health ครับก็คือ
ครับ
นอกจากกินเป็นด้วยลดป่วยด้วยนะครับแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการประกวดนะครับ
อืม
ครับ
อีกอันนึงก็จะเป็นการประกวด กิจกรรมของการออกกำลังกายของผู้สูงอายุ
อืม
นะครับในที่ต่างๆมารวมกันครับนี่การประกวดนะครับนี่
อืม
ครับ
โซนประกวดแล้วก็จะมีประเด็นกิจกรรมอื่นๆอีก
อืม
3-4 ประเด็นครับ
อืม
ครับ
ทีนี้ค่ะพอพูดถึงในเรื่องของการแพทย์แผนไทย
ครับ
หนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พอพูดถึงแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะนึกถึงว่าเป็นสมุนไพรจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องในงานนี้ค่ะมีสมุนไพรอะไรเด่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างคะคุณหมอคะ
ครับ ครับ จริงๆขออนุญาตนำเรียนน้องไอกับท่านผู้ชมนะครับจริงๆเรามี4โซนเลยนะ
ค่ะ
อาครับ
โซนหนึ่งก็คือโซนของนวด โซนให้บริการ
อืม
ก็คือมีนวดนะครับแล้วก็มีการตรวจสุขภาพด้วยแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จ่ายยาด้วยนี่
อ
อา
โซนแรกโซนที่ 2คือโซนสมุนไพรเมื่อกี้ที่น้องไอถาม
ืม ค่ะ
โซนสมุนไพรเนี่ยนะครับจะมีสมุนไพรหลากหลาย
ค่ะ
และสมุนไพรแปรรูปเช่นยาดมยาอมไม่ใช่ยาอมฮะยาหมอง
ครับ
ยาหม่องพิมพ์เสนน้ำ
อ
อืม
นะครับจนถึงชานะครับ
ืม
ครับ
อืม
เรามีผลิตภัณฑ์อะไรเด่นๆบ้างจริงๆยกตัวอย่างชาเนี่ยนะครับเราจะมีชาข้าว5สี
อืม
เป็นเมืองข้าวนะครับชา บัว
ค่ะ
อา
ชาบัวนี่คือเอาใบบัวนะครับ
อ
ครับ
ที่พิจิตรมีบึงสีไฟมี
ืม
อืม
บัวเยอะเอาใบบัวมาทำเป็นชาชาจิก
ค่ะ อืม
ต้นจิกที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราเป็นเมืองน้ำต้นจิกเต็มไปหมดเลยเราก็มาทำเป็นชาเพื่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับและที่สำคัญในโซน
อืม อืมค่ะ อืม
service นี้มีเวิร์กช็อปครับ
อื
มีเวิร์กช็อป
อา
ม
สอนทำ ยาดม
ครับ
ค่ะ
นะครับบางคนไปต่อยอดสอนทำ
อืม
DIY ทำด้วยตัวเองได้เลยนะพิมพ์เสนน้
อืมอ
ครับ
ำอันนี้เป็นไลฟ์สไตล์ที่คนรุ่นใหม่เขาพยายามจะคิดกัน
ืม
อ
นะครับ
อืม
า
อีกโซนหนึ่งโซนที่3ก็คือโซนเรื่องของ wellness wellness นี่กำลังมาแรงครับโซนที่3 wellness ก็คือจะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของทั้ง5จังหวัดมานำเสนอ และที่สำคัญก็คือนอกจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็คืออาหารครับอาหารก็จะมีการประกวดเมื่อกี้ที่บอกแล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับเช่น
อืม ค่ะ อืม
ชาละวันเดินดง
ครับ
อาหารเป็นยังไงน่าสนใจนะฮะ
ค่ะอืม
อาจจะมีเรื่องของ อาหารประเภทต่างๆของแต่ละจังหวัด มาส่งมาประกวดแล้วก็มาให้
ครับ
อืม
มาชิมแล้วก็มาช็อปกันด้วยครับ
อา
แล้วก็โซนสุดท้ายก็คือภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยก็จะรวบรวมภูมิปัญญาต่างๆในพื้นถิ่นนะครับก็มานำเสนอเป็นฐานที่สำคัญของการเติบโตในทุกๆเรื่องครับ
อืม อืม อืม
เรียกได้ว่ารวมของดีของเด่นทั้ง 5 จังหวัดที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรม
ใช่ครับใช่ครับ
กับเราด้วย แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินคุณหมอพูดว่ามีกิจกรรมของวัยรุ่นนะฮะมาช่วยในการทำเวิร์กช็อปด้วย
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยมีกิจกรรมที่ให้เขาได้มาร่วมอะไรบ้างแล้วก็ให้ความสำคัญกับพวกเขายังไงครับ
จริงๆให้ความสำคัญมากจริงๆธีมเราอยากให้มันเป็นดูสมัยใหม่เนาะเมื่อกี้นี่ DIY ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
ครับ
ทำแบบง่ายๆต่อยอดยาดมนะครับพิมพ์เสนน้ำยา
อืม
ค่ะ
หม่องนี่ทำได้
อืม
ทำชาครับ สอนทำชาครับ
อื
DIY
ม
ทำชาเอาจากเอาใบบัวทำยังไงอะไร
เอาสดของสดๆมาลองทำเลย
ของสดๆมาทำดูเลย
อา
นะครับที่สำคัญก็คือว่ากิจกรรมที่อาจจะตอบโจทย์วัยรุ่นก็คือมีการนวดนวดนี่มีการแบบพิเศษด้วยนะ
อืม ค่ะ
สำหรับออฟฟิศซินโดรม
อา
คนทำงานอย่างเนี้ยน้อง
ครับ
ค่ะ
ก๊อตน้องอายทำงานหนักนะมีการนวดเฉพาะ
สนใจ
อ
นะครับอันที่
ครับ
า
สองเล่นมือถือหนักๆนอน
อืม
อืม
นอนแบบเล่นนะ
ค่ะ
ปวดเมื่อยบางจุดเราก็จะมีการนวดแบบพิเศษคือนวดช่วยเรื่องของออฟฟิศซินโดรม
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถมาเรียนรู้ด้วยกันได้ครับที่สำคัญคือจิบเรามีกิจกรรมคือจิบชาแลบัวแลบึงโทษนะครับจิบชาแลบึงเพราะอะไรจิบชาไปด้วยชิลๆครับแบบคน
อืม อื
ครับ
รุ่นใหม่
ม
ดูความสวยงามที่บึงสีไฟแล้วมีดนตรีสุนทรียะ
อืม
เป็นดนตรีครับเป็นดนตรี folk song มาร่วมประกวดแล้วก็ที่สำคัญที่วัยรุ่นที่ต้องการคือมุมถ่ายรูปครับเรา
อา
อืม
มีมุมถ่ายรูปสวยๆพระอาทิตย์ตกดินวิวของบึงสีไฟ
อืม
ลานหญ้าที่เป็น life park อย่างเงี้ยครับเราก็มาถ่ายรูปมาชิมมาแชร์กันได้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
อืมทีนี้อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าเรามีการส่งเสริมทั้งในเรื่องของการทำภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะรวมไปถึงการพัฒนาเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับผม ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าในงานนะคะจะมีกิจกรรมที่เป็นการ จับคู่ธุรกิจการค้าอย่างนี้ไหมคะส่วนสำหรับใครที่สนใจแบบอุ๊ยพี่หนูอยาก ร่วมทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีไหมคะในงาน
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆและเรามีครับเพราะว่าเรามีผู้ประกอบการ
อืม
ครับ
ค่ะ
SME เล็กๆออกมาเต็มเลยนะฮะทุกจังหวัดแล้วก็รวมทั้งจังหวัดพิจิตรและใกล้เคียงด้วยครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมเพราะฉะนั้นเราจะ
อืม ค่ะ
matching ได้เลย
อืม
เราสามารถติดต่อนะครับต่อยอดหรือจะขอเรียนรู้กับเขาก่อนหรือว่าจะเป็นคู่ธุรกิจกันได้เลย
ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้จะเป็นเวทีที่จะทำให้ทุกคนมันมีส่วนร่วมเราก็จะมีภาคเอกชนเข้ามาช่วยด้วยนะเช่นหอการค้าของจังหวัดพิจิตรก็มาร่วมด้วยครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะมาช่วยอีกอันหนึ่งคือที่เราคิดว่าน่าจะไปได้ดีก็คือเรื่องข้าว
ม อืม อืม
อินทรีย์ข้าวปลอดสารที่จะออกมาให้เป็นรูปธรรมแล้วก็เพื่ออีกอันหนึ่งที่เขาพยายามจะโฟกัสก็คือ
ค่ะ
superfood
อื
ก็จะเป็นการ matching super เศรษฐกิจเมื่อกี้ที่บอกนะคู่ค้าธุรกิจมาเป็นเกี่ยวกับการต่อยอดประเด็นนี้ครับ
ม ค่ะ
ครับ
อืมแล้วทีนี้คือถ้าสมมติว่ามีการเขาเรียกว่าจับคู่ธุรกิจทุกอย่างคือให้ความสนใจมากที่สุดแล้วทีนี้ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกว่าประเด็นหลักๆที่อยากจะดึงดูดนั่นก็คือเด็กรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่ค่ะคุณหมอคิดว่าจะมี
ครับ
ด้วยความที่เขาอะค่ะยังไม่เข้าใจในเรื่องสมุนไพรจะมีโซนที่แบบว่าให้ความรู้ในเรื่องสมุนไพรสำหรับน้องๆรุ่นใหม่บ้างไหมคะ
ครับ มีครับก็เมื่อกี้โซน wisdom เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ฐานว่าภูมิปัญญามันเริ่มมาจากยังไงถ้าคน
อืม
ครับ
อืม
จะเริ่มอยู่นะครับอันที่สองคือลองทำดู ให้ experience ให้ประสบการณ์ใหม่ๆเขา
อืม ค่ะ
ให้เขาสัมผัสเช่นลองดมกลิ่นดูโอเคไหม
อืม
เขาสามารถดีไซน์กลิ่นของเขาเองได้ด้วยนะครับให้เขาได้มีประสบการณ์และที่สำคัญในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ
อืม
แชร์ take รูป
ค่ะ
take ภาพอะไรอย่างเงี้ยได้หมดครับคิดว่า
ครับ
อืม
อยากให้เขามาสัมผัสแล้วก็อะไรที่มันชิลๆลุกสบายๆมีดนตรี
อืม
มีการจิบชาอะไรเงี้ยครับมีพื้นที่ให้ครับ
ครับ
อืมเรียกได้ว่ามีพื้นที่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการธุรกิจการค้ารวมไปถึงน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยที่จะมาหาความรู้ในงานนี้แล้วก็โซนที่จะเป็นการพักผ่อน
ครับครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะถามถึงคุณหมออีกอย่างหนึ่งว่าความคาดหวังในการจัดงานปีนี้ค่ะคาดหวังว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
จริงๆเราคิดตัวบึงสีไฟไลท์พาร์คโซนนี้มีคนมาใช้ชีวิตอยู่แล้วทุกวันประมาณ 5,000 ต้องมีวันหยุดอาจจะถึงหมื่นนะ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าเราคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก10,000 คนเป็นไปได้เราคิดว่า3วันเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราประมาณ
อื ม
30,000 คนแต่ผมยังมองว่าสิ่งที่ได้มากจากจำนวนคนก็คือคุณภาพ
ครับ
ก็คือการที่ทุกคนได้รับรู้เรื่องของภูมิปัญญาไทยของไทยเรามีดีนะครับอันที่สองคือ
อืม
ของไทยที่เรามีอยู่มันทำให้เกิดสุขภาพกับตัวเราก่อน
อืม
สุดท้ายมันจะไปสู่เศรษฐกิจคือปากท้องความเป็นอยู่และที่สำคัญมันจะต้องไปสัมพันธ์กับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่หรือการใช้
ครับ
อืม
ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แน่นอนว่าบึงสีไฟเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วส่วนใหญ่คนที่มาก็มาออกกำลังกายมานั่งเล่นพักผ่อน
ใช่ครับ ครับ
ก็คือว่าต้องสนใจงานนี้เนี่ยแน่ๆต้องเป็นคนกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนในเรื่องของการที่ดึงดูดคนรุ่นใหม่อันนี้พูดไปแล้วนะครับอยากจะพูดถึงร้านค้าแหละครับผู้ประกอบการอะไรอย่างนี้ตอนนี้มาเยอะไหมฮะ
เยอะมากครับตอนนี้มีโดยเฉพาะโซนจริงๆโซน service เนี่ยมียกตัวอย่างง่ายๆโซน service นี่นวดนะครับก็มี
อืม
ชมรมอันนี้อาจจะเป็นอีก part หนึ่งนะชมรมคนตาบอดก็มาช่วยนวด
ค่ะ อืม
ทีมคนนวดของคนในพื้นที่ที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่นวดก็มาช่วย
ครับ
ค่ะ
โซน service ก็คือโซน herb คือโซนสมุนไพร
ค่ะ
สมุนไพรนี่ตอนนี้จับจองบูธกันเต็มเลยนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ตอนนี้เยอะมากที่จะการมีส่วนร่วมครับตอนนี้ก็ถือว่าต้องมีความหลากหลายเมื่อกี้ที่น้องก๊อตพูดถึงเรื่อง บึงสีไฟนิดนึงบึงสีไฟเนี่ย
ครับ
เป็นพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของพิจิตร
ค่ะ
โซนไลท์พาร์คอันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะบางครั้ง
ครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตขอบคุณนะท่านผู้ราชการจังหวัดที่ช่วยสนับสนุนตรงนี้ทั้งหมดท่าน
ครับ
อืม
นายกอบจที่ช่วยดูพื้นที่และที่สำคัญคือคนพิจิตรเนี่ยมีความภาคภูมิใจแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่ครับครับ
ค่ะ อืมทีนี้ค่ะพอเราได้ทราบถึงเรื่องไฮไลท์ของงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆรวมไปถึงวันจัดงานแล้วทีนี้อยากให้คุณหมอพูดถึงเสน่ห์ของสมุนไพรไทยค่ะว่าสมุนไพรไทยมีความพิเศษยังไงแล้วก็มีความมีเสน่ห์ยังไงที่สามารถดึงดูดไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือว่าชาวต่างชาติให้มาสนใจในเรื่องของสมุนไพรไทยค่ะ
จริงๆเสน่ห์สมุนไพรไทยนะ
ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวมันเองเลย
อืม
เพียงแต่เราอยู่กับมันจนชิน แต่ถ้าคนอื่นมองเนี่ยต่างชาติมองนี่มันคือความดีเลยนะเช่นอาหารที่เรากินเนี่ยรสจัดความนี้จริงๆคือสมุนไพรหมดเลยมันรักษาสุขภาพเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะการนวดเนี่ยดูแล้วเหมือนธรรมดาดูเหมือนสมัยเก่าไ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืม
ปต่างประเทศดูว้าวมากเลย
อืม
อันนี้เป็นภารกิจหรือเป็นสิ่งที่เราจะต้อง
อืม
สร้างเสริมหรือหามุมมองใหม่ๆ
ค่ะ
โดยสิ่งที่ต่อยอดจากที่เรามีอยู่
ครับ
ต่อยอดจากที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสุขภาพมีมุมมองใหม่ๆเช่นแต่ก่อนเรามีนวดแบบทุกอย่างเลย ตอนนี้เราเริ่มโฟกัสว่านวดออฟฟิศซินโดรมเนี่ยจะ
อืม อืม
นวดแบบไหน
อืม
ยังคุยกันว่านวดชาละวันเนี่ยคือแบบไหน
อืม
มันก็มีความเฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับ
อืม
บางคนอาจจะมีปัญหาด้านนี้
ค่ะ
ด้านนี้ก็จะ ยกต่อยอดยกระดับได้ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเสน่ห์ของมันคือเรานี่แหละ
อืม
คือความเป็นไทยคือความเป็นภูมิปัญญานี่แหละ
อืม
ต่อยอดยกระดับครับ
ครับ
อืม
ครับ
เอาละฮะสุดท้ายก็อยากฝากให้คุณหมอครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนฮะในการเข้าร่วมงานครั้งนี้ครับ
ครับก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งทุกกลุ่มวัยเลยครับ ทั้งเป็นแบบครอบครัวนะครับ ทั้งคนรุ่นใหม่นะครับทั้งผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
ทั้งผู้ที่สนใจสุขภาพนะครับสนใจสุขภาพ รวมทั้งผู้ที่อยากจะเปิดมุมมองนะครับว่าแพทย์แผนไทย
อืม
ภูมิปัญญาไทย สู่สุขภาพ สู่เศรษฐกิจเป็นยังไงครับ เชิญชวนมาที่สวนสาธารณะบึงสีไฟนะครับโซนไลท์พาร์คนะครับจังหวัดพิจิตรครับนะฮะมีของดีเกี่ยวกับสมุนไพร5 จังหวัดนะครับ แล้วก็อื่นๆที่อาจจะมาเกี่ยวข้องด้วย ในบรรยากาศชิลๆดูลุกง่ายๆ แล้วก็จับต้องได้สัมผัสได้นะครับ วันที่6ถึง8กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับ
วันที่ 8 เลือกตั้งเสร็จก็มาได้นะครับ ก่อนไปเลือกตั้งเราก็มาเที่ยวชมกันได้ครับ ที่ บึงสีไฟจังหวัดพิจิตรครับ
จะได้เห็นอะไรบ้างย้ำอีกที4โซนที่ว่ามาเมื่อกี้ฮะ
สี่โซนครับ โซนหนึ่งคือบริการครับ
อืม ครับ
นวดรักษาโดยแพทย์แผนไทย
ครับ
อืม
อืม
ฟรีด้วยนะครับ
ฟรี
ค่ะ
ชมฟรีด้วยนะชมฟรีด้วยนะครับ
นะฮะ
อ
ครับ
ชมฟรีด้วยนะครับ
า
นะฮะอันที่ 2 ก็คือโซนของ herb คือสมุนไพรครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็แปรรูปต่างๆ แล้วก็มี DIY ด้วยลองทำดูนะครับ
อ่า
โซนที่ 3 ก็คือโซนของเรื่องของ wellness
ค่ะ
อาหารวิถีชีวิตนะฮะการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพโซนสุดท้ายคือภูมิปัญญาที่เราจะลืมไม่ได้ ก็จะมีประวัติความเป็นมาแพทย์พื้นบ้านที่สำคัญสำคัญมาให้เรียนรู้อย่างครบวงจรครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญมีโซนกลางสำหรับ
อืม
เป็นพื้นที่ทุกคนมานั่งชิลนั่งพักฟังดนตรี แล้วก็ก่อนที่จะไปดูที่ต่างๆครับโซนต่างๆครับ
อืม
ครับ
เกินกับภาพที่คิดไว้มากก็คือชื่องานว่ามหกรรมการแพทย์แผนไทย
ครับ
ถ้าคนไม่เคยไปหรือยังไงจะอาจจะคิดว่าเอ้ยมีแค่การแพทย์การนวดการ
ใช่ใช่
อืมใช
สมุนไพรอะไรหรือเปล่าแต่นี่เรียกว่าภายในงานเนี่ยเกินขอบเขตชื่องานไปเยอะเลยนะครับ
่
ใช่ครับ
มีทั้งบริการสุขภาพสมุนไพรนะครับเรื่องของ
ครับ ครับ
Wellness แล้วก็ Wisdom ในการที่จะส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนด้วย
ถูกต้องครับ
เรียกว่าทุกอย่างครบจบอยู่ที่งานนี้ที่บึงสีไฟพิจิตรนะครับในวันที่
ถึง 8 กุมภาพันธ์
6-8 กุมภาพันธ์นี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ
ใน
ขอบพระคุณค่
หมอก๊อตครับ
การที่จะ
ะ
ครับมาร่วมพูดคุยในรายการนะครับประชาสัมพันธ์งานดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับเราทั้ง3คนพร้อมกับทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
น้องอายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ